สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเพลงที่คุณครูบรรเลงไปเมื่อกี้ นักเรียนรู้ไหมคะว่ามาจากการ์ตูนเรื่องอะไร ให้เวลาคิด ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาค่ะ เฉลยมาจากการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนนั่นเอง ในช่วงที่คุณครูบรรเลงให้นักเรียนฟัง นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเป็นเครื่องดนตรีอะไรคะ เป็นเครื่องดนตรีสากล นักเรียนเริ่มจะรู้แล้วว่าวันนี้เราจะเรียนอะไรกัน วันนี้เราจะไปเรียนเรื่องประเภทของเครื่องดนตรีสากลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยพร้อมๆกันไปกันเลย
นี่เรายังอยู่บทที่หนึ่งอยู่นะคะ ที่มีบทชื่อว่า เครื่องดนตรีที่ใช้ในเพลง เรื่องประเภทเครื่องดนตรีสากลนะตอนป สาม นะคะคุณครูได้สอนไปว่าเครื่องดนตรีสากลเนี่ยจะแบ่งตามลักษณะวิธีการบรรเลงหรือวิธีการเล่นนะคะ ก็จะแบ่งออกมาเป็น ห้า ประเภทนะคะ มาดูความหมายของประเภทเครื่องดนตรีสากลกันค่ะ เครื่องดนตรีสากลเป็นเครื่องดนตรีของชาติตะวันตก ก็คือพวกอเมริกา ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย หรือประเทศอื่นๆนะคะ อย่างเช่นประเทศเพื่อนบ้านเป็นต้นนะคะ อันนั้นคือจัดเป็นเครื่องดนตรีสากลทั้งหมดนะคะ ซึ่งแต่ละประเภทมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกัน ประดิษฐ์ขึ้นมาใช้ในโอกาสต่างๆ อย่างเช่น การประกอบพิธีกรรมทางศาสนา อาจจะเป็นการสวดมนต์ หรือจะเป็นการเฉลิมฉลองนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาใช้ในประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเนี่ยก็คือศาสนาคริสต์นะคะ เพราะว่าการสวดมนต์ของเขาจะต้องมีการร้องเพลงเพื่อสวดอ้อนวอนต่อพระผู้เป็นเจ้าหรือพระเยซูนั่นเองนะคะ คุณครูได้บอกขั้นต้นแล้วว่าเครื่องดนตรีสากลมีห้าประเภทนะคะ เราไปดูประเภทแรกกันเลยค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ เครื่องสาย เครื่องสายก็คือเครื่องที่มีสายนะคะ ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสีหรือดีดนะคะ จัดเป็นเครื่องสายทั้งหมดนะ นี่ เห็นไหมคะนักเรียน เครื่องสายก็คือจะดีดก็ได้หรือจะสีก็ได้ เราจะรวมเป็นเครื่องสายทั้งหมดนะคะ ถ้าเป็นสีเขาก็จะมีคันชักหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าโบว์นะคะ ในการสีที่สายนะ ส่วนเครื่องดีดอาจจะมีอุปกรณ์อย่างปิ๊กนะคะ หรืออาจจะใช้นิ้วมือดีดก็ได้นะคะ เรามาดูเครื่องแรกกันเลยค่ะ ไวโอลินนะคะ นักเรียนจะรู้จักเป็นอย่างดีนะคะ ไวโอลินจะมีขนาดเล็กนะคะ ต่อมานะคะ เชลโลค่ะ เชลโลก็จะมีเครื่องที่ขนาดใหญ่กว่านะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าจะมีขาค้ำด้านล่างนะคะ เพราะว่าเวลาที่ผู้เล่นเนี่ยบรรเลงเชลโลเนี่ยเขาก็จะนั่งเล่นนะคะ แล้วก็เอาขาค้ำมาค้ำนะคะ จะใช้คันชักหรือโบสีเหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะ ดับเบิลเบสนะคะ ดับเบิลเบสก็จะมีขนาดใหญ่กว่าเชลโลกว่าไวโอลินนะคะ เสียงก็จะต่ำกว่า เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะใช้คันชักหรือโบนั่นเองนะคะ ในการสีที่สาย แต่บางทีดับเบิลเบสนะคะ จะมีการใช้นิ้วมือในการดีดสายนะคะ สำหรับบางเพลงที่เป็นเพลงแจ๊ส เพลงบลูนะคะ นักเรียนสังเกตว่าเครื่องดนตรีที่คุณครูแนะนำมาสามอย่างเนี่ย หน้าตาคล้ายๆกันเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ คือตระกูลเดียวกันก็คือ Violin Family นะคะ ที่จริงจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Viola นะคะ จะคล้ายๆกับไวโอลินแต่จะมีขนาดใหญ่กว่าค่ะ เครื่องถัดไป กีตาร์โปร่งนะคะ หรือคลาสสิกนะคะ จะรูปร่างลักษณะเป็นคล้ายๆเลขแปดนะ ถ้าจะเป็นกีตาร์โปร่งอะคูสติกธรรมดาสายจะเป็นสายลวดนะคะ ส่วนกีตาร์โปร่งที่เป็นคลาสสิกสายจะเป็นสายเอ็นค่ะ จะมีทั้งหมดหกสายนะคะ วิธีการเล่นก็จะแตกต่างกันเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาเครื่องสุดท้ายของเพจนี้เลยค่ะ คือ ฮาร์ฟ นั่นเองนะคะ ฮาร์ฟ เป็นเครื่องดีดนะคะ ที่ใช้นิ้วมือดีดนะ เดี๋ยวพอบทถัดไปนะคะ คุณครูก็จะมีวิธีการเล่น ฮาร์ฟ มาให้นักเรียนดูนะคะ ไปดูประเภทถัดไปกันเลยค่ะ เรามาดูประเภทที่สองกันเลยค่ะ ประเภทที่สองคือเครื่องเป่าลมไม้ค่ะ ซึ่งแน่นอนเครื่องเป่าลมไม้นะคะ จะต้องเป่าผ่านไม้หรืออาจจะเป็นเครื่องที่ทำมาจากไม้นะคะ แต่ปัจจุบันนี้มีเทคโนโลยีก้าวหน้านะคะ จึงทำให้ส่วนประกอบที่เป็นไม้เนี่ยอาจจะเป็นโลหะนะคะ ทีนี้เรามาดูรูปภาพกันเลยค่ะ นักเรียนก็อาจจะเคยเห็นบ้าง อาจจะจำได้ว่าบ้างว่าเครื่องนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ เรียกว่าอะไรนะ คุณครูจะแนะนำโดยเริ่มจากเครื่องที่เล็กที่สุดไปหาเครื่องที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เรามาดูอันแรกค่ะ ฟลุตนะคะ ฟลุตก็คือเครื่องเป่าที่มีขนาดเล็กที่สุดนะคะ ของเครื่องเป่าลมไม้ นักเรียนจะสังเกตว่าสีของฟลุตจะเป็นสีเทานะคะ แน่นอนค่ะ ซึ่งเป็นโลหะนั่นเอง ซึ่งบรรพบุรุษเขาเนี่ยทำมาจากไม้แน่นอนนะคะ แต่ศักยภาพของมันก็เวลาเป่าก็จะมีช่วงเสียงที่น้อยนะคะ พอได้รับวิวัฒนาการให้เป็นโลหะนะคะ ก็จะมีความสามารถมากยิ่งขึ้นนะคะ จึงทำให้เป่าช่วงเสียงเนี่ยได้เยอะขึ้นนะคะ ต่อมาเลยค่ะ โอโบนะคะ โอโบตัวเครื่องเป็นสีดำ ทำมาจากไม้แน่นอนค่ะ แต่แค่เคลือบสีให้เป็นสีดำนะคะ นักเรียนจะเห็นส่วนประกอบอื่นๆนะคะ ที่เป็นโลหะนะ อันนี้คือวิวัฒนาการของเขานะคะ ก็คือสร้าง fingering หรือปุ่มกดนะคะ ให้เยอะขึ้นเพื่อที่จะได้เป่าระดับเสียงได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนด้านบนนี้นะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า reed นะคะ หรือว่าลิ้นในการเป่า ลิ้นของโอโบเนี่ยจะเป็นลิ้นคู่ค่ะ ก็คือเอาไม้มาประกบกันนะคะ แล้วก็เวลาที่เป่าก็คือเม้มปากแล้วทำให้เกิดการสั่นสะเทือนค่ะ ต่อมาเลยค่ะ คลาริเนตนะคะ คลาริเนตเป็นลิ้นเดี่ยวค่ะ ก็จะเป็นไม้ชิ้นเดียวไปใส่ไว้ที่ mouthpiece หรือว่าที่เป่านะคะ ตัวเครื่องเป็นสีดำก็เป็นไม้นะคะ แล้วส่วนที่เป็นโลหะหรือ fingering นะคะ ก็ทำให้ช่วงเสียงเนี่ยมีความดีขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นนะคะ ต่อมาเลยค่ะ แซกโซโฟนนะคะ แซกโซโฟนเนี่ยนักเรียนอาจจะจำสลับกับทรัมเป็ตนะคะ แซกโซโฟนเนี่ยจะต่างจากทรัมเป็ตในเรื่องของรูปร่างลักษณะนะ เรื่องเสียง แต่นักเรียนชอบจำว่าแซกโซโฟนเป็นเครื่องเป่าลมทองเหลือง ไม่ใช่นะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าเครื่องเป่าลมไม้เนี่ยก็จะมีที่เป่าที่มีขนาดเล็ก ดูอย่างโอโบเห็นไหมคะ ก็จะเป็นเป็นไม้นะคะ คลาริเนตก็จะเป็นไม้ แซกโซโฟนเช่นเดียวกันค่ะ ที่เป่าเป็นสีดำนะคะ ก็ต้องทำมาจากไม้แน่นอนค่ะ ถึงแม้ตัวเครื่องของเขาจะเป็นโลหะก็ตามนะคะ แซกโซโฟนก็เลยจัดอยู่ในประเภทเครื่องเป่าลมไม้ค่ะ ต่อมานะคะ บาสซูนนะคะ บาสซูน สีน้ำตาลนั่นคือไม้แน่นอน ที่เป่าจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็น double reed นะคะ หรือลิ้นคู่เหมือนของโอโบค่ะ เครื่องมีขนาดใหญ่กว่าแน่นอนค่ะ ก็คือเสียงจะต่ำกว่านะคะ เราจะไปดูประเภทถัดไปกันเลยค่ะ ประเภทถัดมานะคะ คือประเภทเครื่องเป่าลมทองเหลืองนะคะ ตัวเครื่องก็ทำมาจาก โลหะหรือทองเหลืองนะคะ เราจะไม่ใช้ทองแดงในการทำนะคะนักเรียน เพราะทองแดงเป็นสื่อนำไฟนะคะ จึงไม่นิยม นำมาใช้ในการทำเครื่องดนตรีค่ะ เรามาดูภาพกันเลยค่ะ สองภาพแรกนะคะ ที่คุณครูได้ทำการให้นักเรียนดูเนี่ย คือเครื่องเป่าลมทองเหลืองที่เป็นระดับเสียงสูง หรือภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า high ที่แปลว่าสูงนะคะ แล้วก็ brass ที่เป็น เครื่องเป่าลมทองเหลืองนะคะ จะมีชื่ออะไรกันบ้างเรามาดูเลยค่ะ จะมีด้านบนนะคะ จะเป็น French horn นะคะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเป่าเขาสัตว์นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าตัวเครื่องเนี่ยทำมาจากโลหะนะคะ แต่ที่เป่าจะเป็นรูปทรงกลวยนะคะ แล้วก็มีปุ่มกดน้อย เมื่อกี้เครื่องเป่าลมไม้นะคะ จะมีปุ่มกดเยอะนะคะ แต่ส่วนของเครื่องเป่าลมทองเหลืองจะมี สามถึงสี่ ปุ่มเท่านั้นเองนะคะ ที่จะต้องกดนะ ต่อมามาดูทรัมเป็ตนะคะ ทรัมเป็ต ก็จะมีสามปุ่มกดเหมือนกัน เห็นไหมคะ ตัวเครื่องทำมาจากโลหะ นักเรียนอาจจะสงสัยว่าคุณครูคะ เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องก็ต้องเป็นสีเหลืองทองสิคะ มันไม่เสมอไปนะคะนักเรียน อาจจะเป็นสีนาคหรือว่าสีทองที่ออกเข้ม หรือสีเงิน ก็ได้นะคะ หรือบางบริษัทเนี่ยอยากจะ เพิ่มยอดขายก็คือทำเป็นสีแดง สีเหลือง หรือว่าสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ ทีนี้เราไปดูพวก low brass กันเลยค่ะ low brass หรือว่าเครื่องเป่าลมทองเหลืองที่มี ระดับเสียงต่ำนะคะ เครื่องก็จะใหญ่กว่าเครื่องที่มีการเป่าระดับเสียงสูงนะคะ เรามาดูชื่อของเครื่องแรกเลยค่ะ ด้านล่างเลยค่ะ ทรอมโบน นะคะ ทรอมโบน รูปร่างลักษณะง่ายมากเลย จำง่ายมาก เพราะว่ามีที่เปลี่ยนระดับเสียงเป็นวิธีการสไลด์นะคะ ก็คือเลื่อนนั่นเองนะ เราจะเลื่อนส่วนสไลด์เนี่ยขึ้นลงนะคะ คล้ายๆกับนักเรียนไปเป่าขวดน้ำอะค่ะ แล้วก็ถ้า ขวดไหนมีปริมาณน้ำมาก นะคะ เสียงก็จะต่ำ เสียง เอ้ย โทษค่ะ เสียงก็จะสูงนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีน้ำเลย เสียงก็จะต่ำ ใช้วิธีการเดียวกันค่ะ ต่อมาเลยนะคะ ยูโฟเนียม อันนี้เครื่องนี้คุณครูเคยเป่านะคะ ในสมัยตอนเด็กๆ ยูโฟเนียม นะคะ นักเรียนสังเกตว่าจะมีปุ่มกดสี่ปุ่มนะคะ จะไม่มีเยอะไปมากกว่านี้แล้วนะคะ เป็นเครื่องเป่าที่มีระดับเสียงต่ำเหมือนกันนะคะ ถามว่ายูโฟเนียมกับทรอมโบนเนี่ยเสียงออยู่ในระดับเดียวกันไหม ใช่ค่ะ แต่ว่ายูโฟเนียมจะบรรเลงได้ง่ายกว่านะ เพราะว่าเป็นปุ่มกด นะ สุดท้ายเลยค่ะสำหรับ low brass นะคะ หรือเครื่องเป่าลมทองเหลืองที่มีระดับเสียงต่ำก็คือทูบา นะคะ ทูบาจะมีลักษณะเครื่องที่ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็จะมีเสียงที่ต่ำที่สุดนะ นักเรียนดูสังเกตได้จากปุ่มกดนะคะ มีสี่ปุ่มอันนี้ นะคะ เราไปดูประเภทเครื่องถัดไปกันเลยค่ะ ประเภทที่สี่แล้วนะคะนักเรียน เครื่องตีนะคะ เครื่องตีหรือ percussion instrument นะคะ ก็แบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือประเภทแรกนะคะ ก็เป็นประกอบจังหวะ ประเภทที่สองเป็น ประเภททำทำนองนะคะ ทำทำนองหมายความว่าก็จะมีระดับเสียงโดเรมีฟาซอนนะคะ ในการตี เรามาดูภาพกันเลยค่ะ อ่า อันแรกนะคะที่ครูฉายสไลด์ขึ้นมาก็คือประเภทประกอบจังหวะนะคะ ก็จะไม่มีระดับเสียงแต่จะตีเพื่อประกอบจังหวะให้กับ ทำนองนั่นเองนะคะ เรามาดูเครื่องแรกเลยค่ะ Bass drum หรือนักเรียนชอบเรียกว่ากลองใหญ่นะคะ Bass drum เนี่ยเป็นเครื่องตีที่ จังหวะหนักนะคะ ตีแล้วก็จะได้ยินจังหวะ นะ เป็นจังหวะหนักที่นักดนตรีส่วนใหญ่เนี่ยจะ ฟังนะคะ เป็นหลัก ต่อมาเลยค่ะ snare drum snare drum ก็คือเครื่องดนตรีประกอบไม่ทำให้จังหวะเนี่ยมันหายไปนะคะ จะมีระดับเสียงสูง กว่า bass drum นะคะ ต่อมา bongo bongo นะคะ เป็นกลอง เป็นกลองหน้าเดียวนะคะ ที่ใช้ตีประกอบกับ อ่า อีกอันนึงเลยค่ะ conga นะคะ จะเป็นชุดกันนะคะ bongo เนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่า conga นะคะ ซึ่งจะทำให้เสียงเนี่ยสูงกว่า เวลาที่เขาเข้าคู่กันเนี่ย ก็จะเป็นการไล่ใบนะคะ ก็คือสูงแล้วก็ไล่ลงมาต่ำ นะคะ แต่ conga เนี่ยนักเรียนจะ เห็นบ่อยนะครั้งนะคะ ในช่วงเชียร์กีฬาสีหรือมีกีฬาสีนะคะ ก็ใช้ประกอบการเชียร์เพลงนั่นเองนะคะ เป็นจังหวะ นะต่อมา drum set นะคะ drum set หรืออยู่ในชื่อไทยว่ากลองชุดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดนตรีที่นักเรียนหลายๆคนชื่นชอบมากเลยนะคะ เพราะว่ามันมีความเท่นะคะ มีความโดดเด่น นะ มีหลายใบ มีหลายระดับเสียงนะคะ drum set เนี่ยมีบทบาทมากเลยนะคะในวงการดนตรี นะ เพราะว่าหนึ่งสามารถ เล่นได้หลากหลายแนวเพลงมากๆนะคะ ทีนี้เรามาดู เครื่องตีที่ทำทำนองกันมั่งค่ะ เครื่องตีที่ทำทำนองก็จะมีระดับเสียงนะคะ คล้ายๆกับเครื่องดนตรีไทยอะไรคะนักเรียน ลองคิดดูสิคะ นั่นก็คือระนาดนั่นเองนะคะ พวกเครื่องดนตรีสากลพวกนี้นะคะ ก็ คนส่วนใหญ่ก็จะชอบเรียกว่าระนาดระนาดฝรั่งนะคะ ทีนี้เรามาดูเครื่องแรกกันเลยค่ะ เครื่องแรกนะคะ มีชื่อว่าไซโลโฟนค่ะ ตัว ลิ่มตีนะคะ ก็จะทำมาจากไม้นะคะ จึงชื่อว่าไซโลโฟนนะคะ ต่อมาเลยค่ะ ไวบราโฟน ไวบราโฟนเนี่ยต่างจากไซโลโฟนยังไงนะคะ นักเรียนดูที่ลิ่มตีค่ะ นักเรียนสังเกตว่าลิ่มตีเนี่ยเป็นสีเหลืองทองนะคะ ซึ่งแน่นอนทำมาจากโลหะนะคะ แล้วก็จะมีที่เหยียบหรือ paddle นะคะ ในการหยุดเสียง เพราะว่าเวลาตีลิ่มของไวบราโฟนหนึ่งครั้งนะคะ เสียงจะกังวานนะคะ ต่อมาเลยค่ะ มาริมบ้า เอ มาริมบ้าเนี่ย คล้ายๆกับไซโลโฟนเลยนะคุณครู ทำไมถึงไม่เรียกว่าไซโลโฟน เพราะว่ามาริมบ้านั้นมีขนาดใหญ่กว่าค่ะ ช่วงเสียงเยอะกว่า แต่ตัวลิ่มเนี่ยจะทำวัสดุเนี่ยคล้ายๆกับไซโลโฟนเลยนะคะ จะมีขนาดใหญ่กว่าก็จะมีหลายระดับเสียงนะ ต่อมาเลยค่ะ Tubular Bells นะคะ หรือชื่อภาษาไทยก็คือระฆังราวนั่นเองนะคะ เวลาที่นักเรียนตีนะคะ นักเรียนก็จะตีไปด้านบนนะคะ เสียงของเขาจะคล้ายๆกับระฆัง นักเรียนลองคิดถึงเสียงระฆังนะคะ แล้วก็ไล่ไล่ระดับเสียงโดเรมีฟาซอนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียง Tubular Bell ในเรื่องถัดไปนะคะ ทีนี้สุดท้ายเลยค่ะ ทิมปานีประเภทที่ห้าแล้วนะคะ
นะคะ
ประเภทเครื่องลิ่มนิ้วหรือว่าคีย์บอร์ดนั่นเองนะคะ เป็นเครื่องดนตรีที่มีปุ่มกดเรียงกันเป็นแผงนะคะ ก็คือแผงก็จะมีสีขาวกับสีดำนะคะ นักเรียนมาดูรูปภาพกันเลยค่ะ บางเครื่องนะคะ นักเรียนก็เคยเห็นแล้วนะคะ ในชีวิตประจำวัน แต่บางเครื่องไม่เคยเห็นนะคะ เพราะว่ามีมาก่อนนะคะ มีมาก่อน มีตั้งแต่คริสตศักราชแรกๆเลยนะคะ นี่เรามาดูเครื่องแรกเลย ฮาร์ปซิคอร์ดนะคะ เครื่องนี้จะเกิดในสมัยของนักประพันธ์เพลงที่มีชื่อว่าโมซาร์ท บีโธเฟนนะคะ เป็นเครื่องดนตรีที่มีความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ ก่อนที่จะเป็นเปียโนนะคะ ก็จะมีลักษณะเสียงแหลมๆนะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้ฟังเสียงต่อจากเรื่องนี้นะคะ ต่อมานะคะ เปียโน เปียโนจะมีอยู่สองขนาดนะคะ สองรูปแบบ ก็คือแกรนด์เปียโนกับ upright เปียโนนะคะ อย่างที่นักเรียนเห็นเรียกว่าแกรนด์เปียโนนะคะ มีขนาดใหญ่เหมาะสำหรับเล่นคอนเสิร์ตนะคะ ต่อมาเลยค่ะ ออร์แกน ออร์แกนที่นักเรียนเห็นก็มีความโบราณมากเลยนะคะ ก็คือเป็นของเก่านั่นเอง ออร์แกนเนี่ยจะมีอยู่สองลักษณะ อย่างที่นักเรียนเห็นเป็นออร์แกนที่แบบว่าสามารถเคลื่อนที่ไปที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีออร์แกนอีกอย่างหนึ่งคือออร์แกนในโบสถ์นะคะ ซึ่งตัวท่อของออร์แกนเนี่ยจะฝังเข้าไปในตัวผนังของโบสถ์เลยนะคะ ซึ่งไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ นักเรียนก็อาจจะเห็นหนังหลายๆเรื่องนะคะ ที่ตัวออร์แกนเนี่ยฝังเข้าไปในโบสถ์นะ ต่อมาเลยค่ะ คลาวิคอร์ดนะคะ ก็จะเกิดประมาณฮาร์ปซิคอร์ดนะคะ ก็จะมีรูปร่างลักษณะที่เปลี่ยนไปนะคะ ตามชื่อนะคะ เสียง แต่เสียงเขาจะคล้ายๆกับฮาร์ปซิคอร์ดนะคะ ต่อมาเลยค่ะ แอคคอร์เดียน แอคคอร์เดียนเนี่ย เป็นเครื่องดนตรีที่จะต้องทำการสูบลมนะคะ สูบลม นักเรียนเห็นตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้จะเป็นตัวสูบนะคะ แล้วก็เอาแขวนไว้ที่ตัว หรือว่าสะพายไว้ที่ตัวนะคะ จะ เขาก็จะกดสองด้านเนี่ย ด้านที่เป็นริมนิ้ว แล้วก็ด้านที่เป็นปุ่มตรงนี้นะคะ เพื่อ เอ่อ เล่นระดับเสียงให้ได้ถูกต้องนะคะ ต่อมาเลยค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ อิเล็กโทน อ่า อิเล็กโทนเนี่ยคือน้องใหม่เลยนะคะ ซึ่งอิเล็กโทนเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เครื่องหนึ่งเนี่ยสามารถเล่นได้หลากหลายทำนองนะคะ ก็จะเห็นว่ามีสองชั้นนะคะ ก็มีที่เหยียบด้านล่าง ก็คือเครื่องหนึ่งสามารถเล่นได้ทั้งวงอะค่ะ มีทั้งจังหวะประกอบ แล้วก็ระดับเสียงต่างๆนะคะ เรามาดูคำศัพท์กันเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะเสนอคำศัพท์อะไร ขอเสนอคำศัพท์ทางดนตรีนะคะ ห้าคำนะ บทนี้เลย เป็นภาษาอังกฤษนะคะ คำแรกเลยนะคะ string instrument นะคะ string instrument ก็คือเครื่องสายนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อสองนะคะ นักเรียนออกเสียงพร้อมๆคุณครูได้เลยนะคะ woodwind instrument นะคะ woodwind instrument ก็คือเครื่องเป่าลมไม้นะคะ wind ก็คือลม wood ก็คือไม้นะคะ ตรงตัวเลยเหมือน string เหมือนกันนะคะ string ก็คือสายนั่นเองนะคะ ข้อสามนะคะ คำที่สาม blast instrument blast instrument ก็คือเครื่องเป่าลมทองเหลืองนั่นเองนะคะ blast นี่คือทองเหลืองเลยนะคะ คำที่สี่เลยค่ะ percussion instrument percussion instrument ก็คือเครื่องตีหรือว่ากระทบนั่นเองนะคะ คำที่ห้าเลยค่ะ keyboard instrument อีกครั้งนะคะ keyboard instrument ก็คือเครื่องประเภทลิ่มนิ้วค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอประเภทเครื่องดนตรีสากล เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนหลายๆคนอาจจะเคยสัมผัสได้จับนะคะ แต่หลายๆคนยังไม่เคยสัมผัสนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ มาศึกษาทางคลิปของคุณครูได้นะคะ บทถัดไปเราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับเสียงของเครื่องดนตรีชนิดต่างๆนะคะ นักเรียนอย่าลืมติดตามคลิปของคุณครูถัดไป ในช่องทางออนไลน์ของโรงเรียนอนุบาลชลบุรีนะคะสำหรับชั่วโมงนี้อาทิตย์นี้คุณครูขอลาไปก่อน พบกันใหม่ค่ะสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ